สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับฟ้านะคะ ในช่อง UMAC Channel ค่ะ วันนี้ฟ้าจะมาแนะนำสินค้านะคะ เป็นรถตัดหญ้านั่งขับนะคะ ตัวตอนนี้เราอยู่กับแบรนด์ Cub Cadet นะคะ ซึ่งแบรนด์ Cub Cadet จะเป็นแบรนด์ที่นำเข้ามาจากประเทศอเมริกาค่ะ รุ่นที่อยู่ตรงหน้านี้นะคะ ก็คือเป็นรุ่น แอล เอ็กซ์ นะคะ XT1 ซึ่งเรามาดูความพิเศษของรุ่นนี้กันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือตัวของเครื่องยนต์ค่ะ เครื่องยนต์ตัวนี้จะมีขนาดแรงม้าอยู่ที่ ยี่สิบ แรงม้านะคะ หรืออยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า CC ค่ะ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ของแบรนด์ Kohler จากประเทศอเมริกาเหมือนกันนะคะ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือขนาดของวงตัดของรถตัวนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ สี่สิบสอง นิ้ว หรือว่าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก เซนติเมตรค่ะ และรถตัวนี้นะคะก็จะมีอุปกรณ์เสริมมากมายเลยที่เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือระบบความปลอดภัย คือมีระบบเซ็นเซอร์ใต้ที่นั่งของผู้ใช้งาน กรณีที่ผู้ใช้งานตกจากเก้าอี้ หรือว่าหลุดจากเก้าอี้เครื่องยนต์ก็จะดับอัตโนมัติเลยนะคะ ซึ่งเป็นระบบความปลอดภัยที่สำคัญและดีที่สุดของตัวรถนี้เลยค่ะ และการลงใบมีดนะคะ ก็สามารถปรับใบระดับใบมีดนะคะ ได้ถึง สิบสอง ระดับ ความยาวจากพื้นดินนะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่ง นิ้วถึง สี่ นิ้ว เลือกตัดได้ตามความเหมาะสมของหน้างานได้เลยค่ะ ส่วนตัวของเบาะนะคะ ก็สามารถปรับให้รับกับสรีระของผู้ใช้งานได้ด้วยเช่นกันค่ะ และระบบปุ่มกดของใบมีดก็จะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ สามารถใช้งานได้ง่าย มีจอแสดงโชว์ชั่วโมงการทำงานนะคะ ให้ผู้ใช้งานได้ทราบว่าเราใช้งานไปกี่ชั่วโมงแล้วนะคะ ลูกค้าหลายท่านนะคะ มีความสงสัยหรือมีความกังวลเกี่ยวกับบริการหลังการขายว่ารถคันนี้เนี่ยจะมีประกันหรือเปล่า หรือว่าจะมีอะไหล่ที่จะเปลี่ยนให้หรือเปล่านะคะ ข้อแรกเลยนะคะ ก็คือรถคันนี้นะคะ มีประกันของตัวเครื่องยนต์ให้หนึ่งปีเต็มเลยค่ะ และเราเป็นผู้นำเข้าทั้งตัว unit set และอะไหล่ spare part นะคะ ที่จะมี support ให้กับลูกค้าเนี่ยตลอดเลย อันนี้ลูกค้าหมดข้อสงสัยข้อนี้ได้เลยค่ะ ส่วนเรามีทีมช่างนะคะชำนาญการในการซ่อมบำรุงของตัวรถ ให้บริการลูกค้าทั้งในและนอกประกันได้เลยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะสนใจ หรือว่าอยากเข้ามาดูสินค้าตัวจริงนะคะ ก็ติดต่อมาได้ทั้ง ไลน์ แอดนะคะ Facebook หรือว่าอยากเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทก็สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งข้อมูลการติดต่อไว้ให้ท้ายคลิปนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะฟ้าก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ